อันนี้มาบีบขนมจีนสดอยู่ที่บ้านยายสาย บ้านถาวร อำเภอปาปาก
เอาเลยใช่ไหม
นะครับ
เอาเลยเอาลงต่ำ
ตำบลมหาชัยอำเภอปาปาก
โอ้ยมือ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 ไม่มีแรง
ๆลงต่ำๆบ่ฮอดบ่ฮอดก็ได้ดึงเอาลงสูงๆเลยเพราะว่าเขาแกงแล้ว
เออมันหมุนอยู่ ว่าเป็นเส้นครับ
ขึ้นแล้ว
ขึ้นอยู่แต่ว่าเจ้าหมุนแล้วมันไม่ต่อเนื่องไง
บ่มึนก็ได้เพราะว่าเขาแกงแล้ว
ใส่อันตักอ่ะ
แล้วหมุนน้ำแล้วมันก็หมุนก็แค่บีบลงตรงๆไง
โอเคดู
ระวังไฟไหม้
เอาลูกก็คือเอาผักเอาลูกไหนมาเลย
มาดูมาดูมาดู สำเร็จ
ฝีมือนะครับแม่ค้าเก่า
เอ้ ย
เอาเร็ด
อันนี้ อันนี้ต้องทำกินเองนะครับ ที่บ้านยายสาย
อุ้ยเส้นเล็กพิเศษ
อ่า มีเส้นเล็กพิเศษด้วย
อ่าน้ำนั่นนะ
อันนี้มันบอก
อ่าน้ำล้างเอาเลย อ่า น้ำหนึ่งน้ำสองล้างเข้าไป ล้างเหิงๆแน่มันจะ
น้ำกระพุตาแต่งไหมอย่างวะ
ร้อน เอสอาซีเอ็นหัวไก่ ว้าว
อืม
อ่า อันนี้
ขนมจีนข้าวแท้ๆเลยนะ
อันนี้ข้าวไม่ไม่ใช่แป้ง
โอ้
ไม่ใช่แป้งถุงนะครับ
ดูดิดูดิ
อันนี้เป็นแบบข้าวที่หมักเอง
เอาเสเลยกัน ที่ห้ามือไปเลย
โอ้ ยดูถูกแม่ค้าเก่า
อาทิตย์นึงทำมันอะไร แล้วแม่เขาก็มาใส่แหละ
จานมา
อ่า อันนี้ อันนี้คือยายสายตัวจริงนะ
นี่นี่นี่
ดูดิดูดิดูดิ
นี่ขนมจีน
แล้วดูเส้นแตกต่างกันเนอะ เห็นไหมอันนี้อันนี้นี่
เออ
อืม
เล็ก
อันนี้ต้องขนมจีนเลยหนูต้องอย่างนี้นะคะ
อาจารย์มาแม่รู้
อืม
อาจารย์มาอาจารย์มา